สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ดานะคะ วันนี้พี่ดามาสวนฟักทองพี่น้องสวนฟักทอง เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม เดือนปล่อยผีนะคะ เดือนปล่อยผีวันฮาโลวีนนั่นเองนะคะ ตอนนี้พี่ดาก็มาสวนฟักทองนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า มันมีฝนมีอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ แต่ก็ยังเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะคะ แต่พี่ดาจะเอา ลูกฟักทองสีเขียวๆแบบบ้านเรานะคะ พันธุ์สีเขียวแบบบ้านเรานะคะ สีเหลืองๆอย่างนี้นะคะเขาก็ไปทำเป็นแกะสลักเป็นหน้าผีนะคะ แล้วก็ไปกินด้วยนะคะ ไปทำแบบพวกซุปฟักทองนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันว่าเราจะได้ฟักทองลูกใหญ่ลูกเล็กเลอะขนาดไหน มากน้อยแค่ไหนเราไปสนุกกันด้วยกันเลยค่ะ พี่ดาจะเอาลูกนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมันหรือเปล่านะคะเพื่อน ลูกใหญ่ดี สีสวยด้วย น่าจะอร่อย เดี๋ยวไปทำแกงแล้วก็ไปทำบวชชี แต่ลูกนี้ ก็สวย กำลังดี ไปเลยค่ะ เราตกลงเอาสองลูกนี้เนาะโอ้ยหนัก <laughs> โอ้โอ้ ได้5ลูกละ โอเคเพื่อนๆคะตรงนี้เขาก็จะเก็บวางไว้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวมาตามมาเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเก็บไว้นะคะ เผื่อว่าคนอื่นที่ไปแล้วเขาไม่อยากเข้าไปเก็บในสวนเขาก็จะเก็บเอาตามแถวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตรงนู้น ว่าเราได้มาเหยียบฟาร์มฟักทองแล้วปีนี้นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายกันนะคะ ลูกนี้น่าจะอร่อย นี่ เหมือนแตงโมเลยเพื่อนๆ <laughs> อุ้ยอันนี้น่าอร่อยเนี่ย อันนี้เอาเนี่ย darling you take this one this nice เอาลูกนี้ด้วยเพื่อนๆ เย้มาถ่ายรูป เพื่อนๆคะหลังจากว่าที่เราเก็บฟักทองแล้วนะ เดี๋ยวพี่ดาจะขับรถ truck นะคะ ไปเก็บฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่า ที่สมัยอยู่เมืองไทยก็มีแบบนี้นะคะ บ้านพี่ดานะคะ รถไถนานั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ เราขึ้นมาเลยนะคะเพื่อน มานั่งก่อนนะคะ เท่ไหมคะเพื่อนๆโอ้โห ไปเลยค่ะ เหมือนเถ้าแก่ไหมคะ ฟักทองเลยนะคะ ฟักทองก็มีนะคะ เก็บฟักทองเท่ไหมคะ มันทำให้นึกถึงสมัยที่อยู่เมืองไทยนะคะ ขับรถไถนานะคะ ขับรถไถนาในฟาร์มนานะคะ ขนข้าวขนของนะคะโบย สุดยอด เพื่อนๆคะ คือฟาร์มฟักทองก็ตรงไหนก็จะมีแต่ฟักทองนะคะ เกลื่อนไปหมดนะคะ ก็จะเก็บ ตรงนี้ก็ฟักทอง ตรงนี้เป็นบ้านของฟักทองนะคะเพื่อนที่เขาเอาไว้สำหรับถ่ายรูปกันนะคะ พี่ดาก็จะไปถ่ายรูปนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้โห แบบนี้เลยเพื่อนๆโอ้โห มาถ่ายกัน เห็นไหมนี่คือบ้านฟักทองนะคะเพื่อน เห็นไหมลูกใหญ่ ๆ อย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ ลูกนู้นใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ก็ใหญ่ โอ้โห โอ้โห darling ลูก นี่ ลูกนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้โห เพื่อนๆ โอ้โห เนี่ย very big very nice โอ้ comfortable ซุปฟักทอง tonight <laughs> เดือนฮาโลวีนเนาะเดือนปล่อยผีนะคะ ก็ช่วงนี้พี่ดาก็มาวันธรรมดานะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีเด็กเท่าไหร่นะคะ ก็ได้บรรยากาศค่ะเพื่อนๆได้บรรยากาศได้ถือว่า มานั่ง มาเดินออกกำลังกายกัน เพราะว่าปีนี้ดูแล้วอย่างที่บอกอะฝนฟ้ามันไม่ค่อยมีแล้วก็ฟักทองไม่ค่อยลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อย่างปีที่แล้วนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะใหญ่เยอะๆเลยนะคะ จนแบบว่าเป็น100 โลก็มีนะคะ แต่ปีนี้เหมือนกับว่ามันมีแต่ลูกประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะโอ้ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้กำลังดีนะคะ ก็ เขาก็ไปแกะสลักเป็นรูปผี หรือบางคนก็ทำเป็นซุปฟักทองนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ดาขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะกับการที่มาชมมาแวะมาทักมาทายนะคะ ยังไงฝากติดตามฝากให้กำลังใจพี่ดาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สนุกสนานนะคะ เป็นคลิปที่หน้า วันปล่อยผี หรือว่าคืนฮาโลวีนนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆคนเขาก็เริ่มมากันแล้วนะคะนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่ดากลับบ้านก่อนค่ะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ ไปเลยค่ะ เอากลับบ้านไป ใส่รถ อึ๊บโอ้โห เอาไปแกงเพื่อนๆเอาไปแกงแล้วก็ไปทำของหวานเนาะ ไปกลับบ้านกันค่ะ บ๊ายบาย